สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูก็จะมาเฉลยนะคะ แบบฝึกหัดนะ ต่อจากคราวที่แล้วนะคะ จะเป็นตารางเขตภูมิอากาศลักษณะทั่วไป พื้นที่ที่พบแล้วก็พืชพรรณนะคะ ในทวีปอเมริกาเหนือนะ ซึ่งเป็นแบบฝึกหัดนะคะ ตั้งแต่หน้า 13 เป็นต้นไปค่ะ ในที่นี้นะคะเราก็จะแบ่งภูมิอากาศแล้วก็ลักษณะสำคัญนะคะ เป็นบริเวณที่พบแล้วก็พืชพรรณ อันแรกครูก็จะแบ่งเป็นเขตอากาศแบบเขตร้อนนะคะ แล้วก็เขตแห้งแล้ง แล้วก็ไปเขตอบอุ่นนะคะ เขตอากาศหนาว แล้วก็อีกอันนึงเป็นเขตขั้วโลกนะคะ ในที่นี้นะคะเราจะอ้างอิงตารางในหนังสือในหน้า 33 ด้วยนะคะ ควบคู่กันไปสำหรับเขตแรกก็จะเป็นเขตอากาศแบบร้อนชื้นนะคะ ร้อนชื้นลักษณะทั่วไปก็จะมีฝนตกชุก มีอุณหภูมิสูงตลอดปีนะคะ แล้วก็พื้นที่พบนะคะก็จะเป็นบริเวณชายฝั่งตะวันออกของอเมริกากลาง แล้วก็บางส่วนในหมู่เกาะของทะเลแคริบเบียน หรือว่าหมู่เกาะเวสต์อินดีสนั่นเองนะคะ เมื่อเราดูในแผนที่นะคะ หมู่เกาะเวสต์อินดีสก็คือในทะเลแคริบเบียน ก็จะอยู่ในบริเวณที่ครูจะระบายสีนะคะ ก็คือโซนข้างล่างตรงนี้ค่ะ ที่เป็นเกาะนะ อันนี้คือหมู่เกาะเวสต์อินดีสนะคะ หรือทะเลแคริบเบียน ก็จะมีพวกป่าดิบชื้นค่ะ เขตต่อมาคือเขตมรสุมนะคะ จะอยู่ในหมายเลข 2 ของหน้า 33 นะ ลักษณะทั่วไปก็คือมีปริมาณฝนสูงนะคะ เพราะว่ามีลมมรสุมนะคะ พัดผ่านก็มีอุณหภูมิสูงตลอดปีนะคะ บริเวณที่พบก็จะเป็นตะวันออกไปจนถึงตอนใต้ของอเมริกากลาง พอเรากลับมาดูแผนที่นะคะ ก็คือจะอยู่อเมริกากลางตรงนี้นะคะ เขาบอกว่าทางตอนใต้นะคะ แล้วก็ไปจนถึงนะคะ ภูมิภาคอเมริกากลางเลยครูก็ทำสัญลักษณ์ไว้นะคะ มีพวกป่าโปร่งนะคะ ไม้ที่สำคัญก็เช่นต้นไผ่เป็นต้นค่ะ ต่อไปนะคะคือภูมิอากาศแบบสวรรณานะคะ หรือทุ่งหญ้าสวรรณานั่นเองนะ ก็จะอยู่ในหมายเลข 3 นะคะ ลักษณะทั่วไปนะคะ อุณหภูมิในฤดูร้อนกับฤดูหนาวเนี่ยมีความแตกต่างกันมากนะ ฝนตกปานกลางส่วนใหญ่นะคะ ตกในฤดูร้อน แล้วก็ฤดูแล้งช่วงที่มีฝนตกก็จะตกถึง 6 เดือนนะคะ อยู่ทางบริเวณตะวันตกและตอนใต้ของเม็กซิโก ชายฝั่งตะวันตกของอเมริกากลาง แล้วก็บางส่วนของหมู่เกาะในทะเลแคริบเบียนนะคะ ทีนี้ก็จะใช้สีอีกสีหนึ่งนะคะ เห็นไหม จะอยู่ทางตะวันตกและตอนใต้ของเม็กซิโกนะคะ นี่ตรงเม็กซิโก แล้วก็มีบางส่วนอยู่ในทะเลแคริบเบียนด้วยนะคะสำหรับป่าไม้ตรงนี้ก็จะเป็นป่าโปร่งสลับกับทุ่งหญ้าสะวันนานะคะ ที่เราเรียกกันว่าทุ่งหญ้าสะวันนานั่นแหละนะ ทุ่งหญ้ากว้างๆนะคะ เป็นทุ่งหญ้ากว้างๆ ต่อมานะคะก็จะเป็นภูมิอากาศแบบทะเลทรายนะคะ ของครูเนี่ยจะแยกออกเป็นทะเลทรายเขตร้อนกับทะเลทรายเขตอบอุ่นนะคะ ถ้าเป็นทะเลทรายเขตร้อนเนี่ยค่ะ มันจะเหมือนตารางในข้อ 4 ของนักเรียนเลย ก็คือมีอุณหภูมิสูงมากในเวลากลางวันนะคะ แต่ว่าทะเลทรายเขตร้อนเนี่ยจะไม่มีฝนเลยนะคะ ส่วนทะเลทรายเขตอบอุ่น อากาศจะเย็นแล้วก็สูงขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ อันนี้มีฝนตกได้นะ ส่วนบริเวณที่พบนะคะ ก็จะเป็นทางตะวันตกเฉียงใต้ของอเมริกา แล้วก็ภาคเหนือของประเทศเม็กซิโกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเขตทะเลทราย พืชก็เหมือนกันเลยนะคะ ก็จะมีพวกกระบองเพชรนะคะ ไม้พุ่ม ไม้หนาม หญ้าใบแข็งนะ ทีนี้เรามาดูค่ะ ทะเลทรายนะ ทางตะวันตกเฉียงใต้ของอเมริกา แล้วก็ภาคเหนือของเม็กซิโก ครูก็จะใช้สีอันนี้นะคะ นี่เห็นไหม ตะวันตกเฉียงใต้ของอเมริกา แล้วก็จะเป็นภาคเหนือของเม็กซิโกนะคะ ทะเลทรายก็จะอยู่บริเวณนี้ค่ะ ที่ครูระบายอยู่นะคะ ถัดมานะคะ เรายังอยู่ในภูมิอากาศแบบเขตแห้งแล้งอยู่นะคะ ก็จะเป็นหมายเลข 5 ในหนังสือของพวกเรานะคะ ตรงกับของครูที่เป็นกึ่งแห้งแล้งเขตร้อน แล้วก็กึ่งแห้งแล้งเขตอบอุ่นนะคะ มันจะตรงกับกึ่งทะเลทรายหรือว่าแบบทุ่งหญ้าแบบกึ่งทะเลทรายนะคะ ลักษณะสำคัญก็คืออากาศกึ่งแห้งแล้ง ฤดูหนาวหนาวจัดนะคะ มีฝนตกด้วยนะ แล้วก็บริเวณที่พบนะคะ ก็จะเป็นตอนล่างของที่ราบเกรทแพลนส์นะคะ อยู่ระหว่างเท็กซัสนะคะ อเมริกากับชายแดนเม็กซิโกนะ ก็คือทางตะวันตกเฉียงใต้ของอเมริกา แล้วก็มีแคนาดา มีเม็กซิโกบางส่วนด้วยนะคะ พืชพรรณก็จะเป็นกระบองเพชร ไม้พุ่ม ไม้หนาม หรือว่ามีทุ่งหญ้าเรียกว่าทุ่งหญ้าสเตปด้วยนะคะ ทุ่งหญ้าสเตปนะ กระบองเพชร ไม้พืช ไม้หนาม ถ้าเราเปิดไปดูนะคะ ในหนังสือของพวกเราเราจะเห็นว่าที่ราบเกรทแพลนน่ะ ที่ครูบอกที่มันเป็นที่อยู่ของตรงเนี้ย เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้เห็นไหม เราก็มาเทียบกับแผนที่เปล่าๆนะคะ เรามาวาดลงนี่เกรทแพลนของเราก็จะอยู่ประมาณตรงนี้ที่ครูวงไว้นะคะ เนี่ยแหละ ตรงนี้แหละเขาเรียกว่าทุ่งหญ้าสเตปนะคะ เป็นทุ่งหญ้าสั้นๆเตียนๆเลย เราก็จะเห็นรูปในหน้า 33 ในตารางของนักเรียนประกอบ ตรงนี้สีชมพูที่ครูทำเนี่ยนะคะ คือทุ่งหญ้าสเตปนั่นเอง ต่อมาเราจะมาดูโซนที่เป็นภูมิอากาศแบบเขตอบอุ่นกันบ้างนะคะ ก็คือมันจะถัดขึ้นมาแบบเส้นข้างบนอีกหน่อยนึงแล้วนะคะ เป็นละติจูดข้างบนอีกนะ ก็จะเป็นหมายเลข 8 นะ เอาไปเติมในตารางของครูก็คือแบบเมดิเตอร์เรเนียน แล้วก็ชื้นสลับแล้งเขตอบอุ่นนะคะ จะตรงกับตารางหมายเลข 8 ในหนังสือนะคะ ก็คืออบอุ่นชื้นแห้งแล้งฤดูร้อนนะคะ เป็นแบบเมดิเตอร์เรเนียน ลักษณะสำคัญนะคะ ฤดูร้อนร้อนจัดแห้งแล้ง ฤดูหนาวนะคะ อากาศอบอุ่นฝนตกนะ แล้วก็มีความหนาวเย็น เขาก็จะอยู่ตรงชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกนะคะ เป็นบริเวณตอนกลางของรัฐแคลิฟอร์เนียของอเมริกานะ ตรงนี้เขาก็จะเรียกว่าเมดิเตอร์เรเนียนนะ มีทุ่งหญ้าป่าแคระสลับไม้พุ่มเตี้ยๆนะคะ พืชสำคัญก็เช่นส้มมะกอกองุ่น พวกพืชใบเล็กผิวมันนะคะ พวกนี้นะ ถ้าเรานึกถึงเมดิเตอร์เรเนียนนะคะ เราก็จะนึกถึงแคลิฟอร์เนียนะ แล้วก็ส้มมะกอกองุ่นนะคะ เป็นพืชที่ สำคัญบริเวณนี้นะ เป็นพืชที่ ชัดเจนมากนะ เวลาที่เราอธิบายเมดิเตอร์เรเนียนนะคะ เราก็จะพูดถึง พืชพรรณอะไรที่ขึ้นตรงเมดิเตอร์เรเนียนนะ ก็ที่ครูวงเนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยก็คือมีส้มมะกอกองุ่นนะคะ ผลไม้รสเปรี้ยวผิวมันนะ เป็นแบบไม้ผลัดใบนะคะ เป็นไม้พุ่มเตี้ยๆนะคะ อันต่อมาจะเป็นแบบชื้นกึ่งเขตร้อนนะคะ ก็จะเทียบได้กับหมายเลข 6 ในตารางหน้า 34 นะ ก็คือแบบอบอุ่นชื้นตลอดปีค่ะ ลักษณะทั่วไปของเขานะ ก็จะมีอากาศอบอุ่นนะคะ อุณหภูมิเฉลี่ยก็ 22 องศา ฝนตกตลอดปี ไม่มีฤดูแล้ง มีความชื้นตลอดทั้งปีนะคะ เขาก็จะอยู่ตรงที่ราบเหนืออ่าวเม็กซิโกนะคะ ชายฝั่งตะวันออกของอเมริกานั่นเองนะคะ ก็จะเป็นชายฝั่งของมหาสมุทรแอตแลนติกนั่นแหละนะคะ แล้วก็มีตรงแปซิฟิกในแคนาดานิดนึงนะคะ เวลาเราดูนะคะ เราก็จะดูที่แอตแลนติกเป็นหลักเนาะ แล้วเราก็จะมาดูว่า อ๋อ อยู่ทางตะวันออกของแอตแลนติกนะ ทางตะวันออกเฉียงใต้ของอเมริกาก็คือโซนนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็นี่ตรงเนี้ยที่ครูอธิบายเป็นสีเนี่ยนะคะ เนี่ยแหละที่เขาเรียกว่าเป็นภูมิอากาศแบบอบอุ่นชื้นตลอดปีนะคะ แล้วก็จะมีตรงไหนนะ ตรง แปซิฟิกของแคนาดานิดนึงก็คือฝั่งซ้ายมือนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ไม้ผลัดใบนะคะ เป็นป่าสน นี่มีป่าสนตรงนี้นะคะ ป่าสนก็จะขึ้นอากาศเย็นนิดนึงนะคะ เพราะตรงนี้เป็นเขตอบอุ่นละ อันต่อมาเป็นแบบชายฝั่งตะวันตกภาคพื้นสมุทรนะคะ หรือนะคะเทียบได้กับหมายเลข 7 ของพวกเราก็คือ อุณหภูมิอบอุ่นชื้นแห้งนะคะและก็แห้งในฤดูหนาวนะคะ อันนี้มันจะได้รับลมประจำนะคะจากแปซิฟิกมา ซึ่งมันทำให้นะคะลักษณะสำคัญเนี่ยก็คือมีอากาศร้อนถึงอบอุ่น ฤดูฝนหนาวแห้งแล้งนะคะ เขาก็จะอยู่ตอนกลางของเม็กซิโกเราก็ดูเม็กซิโกเป็นหลัก เห็นไหมก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ เห็นไหมแนวมหาสมุทรแปซิฟิกก็จะมีลมมรสุมนะคะ ลมประจำจากตะวันตกจากมหาสมุทรพัดเข้ามา พืชของเขาก็จะเป็นพวกโอ๊กนะคะ ไม้โอ๊ก ต่อไปจะเข้าสู่เขตอากาศหนาวแล้วนะคะ ของครูอันแรกก็จะเป็นแบบกึ่งอาร์กติก ภาคพื้นทวีปจะตรงกับหมายเลข 10 ของพวกเรานะคะ ก็คือหนาวชื้นแห้งแล้งในฤดูหนาว ลักษณะสำคัญค่ะ อากาศจะหนาวนะคะ ก็มีหิมะตกด้วยนะ แล้วก็ค่อนข้างเย็นนะคะ ฝนตกน้อยในระยะสั้น ก็จะอยู่ทางตะวันออกของ阿拉สกาอเมริกา แล้วก็ใกล้กับทะเลสาบซูพีเรียนะคะ阿拉สกาเนี่ยก็จะมีทั้งตอนบนนะคะที่เป็นอ่าวอยู่ข้างบน แล้วก็มีตรงบริเวณทะเลสาบซูพีเรียด้วย พวกนี้ก็จะเป็นป่าสนนะคะ เห็นไหมว่าถ้าเกิดว่าเป็นอากาศหนาวเย็นนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นป่าสนนะ บริเวณที่เขาอยู่นะคะ阿拉สกานะคะ นี่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะมีใกล้กับทะเลสาบซูพีเรียนะ ครูจะขอวาร์ปไปดูทะเลสาบซูพีเรียหน่อยนะคะ อันนี้ใช้สีเทานะคะ เพราะว่าเป็นเขตอากาศหนาวแล้วเนาะ ถ้าซูพีเรียก็จะเป็นหนึ่งใน Great Lake นะคะ Great Lake ก็คือทะเลสาบทั้ง 5 เนาะ ทะเลสาบซูพีเรียนะคะ พอเราย้อนกลับไปดูในหนังสือของพวกเรา ซูมเข้าไปนิดนึงค่ะ นี่ทะเลสาบเห็นไหมมันจะมีซูพีเรียอยู่ข้างบนตรงนี้ค่ะ ทะเลสาบทั้ง 5 เนี่ยซูพีเรียจะอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นบริเวณเทียบเคียงกับแผนที่นะคะ ที่เป็น อากาศแบบกึ่งอาร์กติกก็จะอยู่บริเวณตรงนี้ค่ะที่ครูทำสีไว้เนี่ยค่ะ นะคะ ก็คือเป็นหมายเลข 10 นะคะ อากาศหนาวชื้นแห้งแล้งในฤดูหนาว โซนต่อมานะคะจะเป็นภูมิอากาศแบบขั้วโลกค่ะ ก็จะมีเลข 11 กับ 12 นะคะ 11 ของครูจะอธิบายแบบทุนด้านะคะ ทุนด้าจะเป็นหนาวเย็นแบบขั้วโลกนะ ลักษณะสำคัญก็คือหนาวตลอดเลยค่ะ อากาศค่อนข้างเย็นฝนตกนะคะ แล้วก็อุณหภูมิเนี่ยนะคะ เฉลี่ยต่ำกว่า 10 องศา ก็คือแข็งเลยแหละนะ จะอยู่ตรงชายฝั่งอาร์กติกนะคะ มหาสมุทรอาร์กติก ก็ภาคเหนือของ阿拉สกานะ ทางตอนเหนือที่ครูทำเครื่องหมายไว้นะคะ แล้วก็บริเวณในแคนาดา แล้วก็เกาะกรีนแลนด์ เกาะกรีนแลนด์ก็คือตรงเนี้ยเนี่ยบริเวณตรงเนี้ยที่สีลงไปเนี่ยนะคะ อันนี้ไม่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่เลยนะคะ พืชก็จะเป็นพวก ตะไคร่มอสไลเคนนะคะ ส่วนอันสุดท้ายนะคะเป็นแบบ ทุ่งน้ำแข็งนะคะ หรือตรงกับของนักเรียนในเลข 12 ก็คือแบบพืชน้ำแข็งก็จะเป็นแบบขั้วโลกค่ะ เป็นจุดเยือกแข็งเลยค่ะ หนาวจัดนะคะ มีน้ำแข็งปกคลุมตลอดปีนะ ก็จะเป็นตอนกลางของเกาะกรีนแลนด์นะคะ อันนี้ไม่มีพืชเจริญเติบโตอยู่ได้ มนุษย์ก็อยู่ไม่ได้นะคะ หนาวจัดเลยนะ เป็นเขตขั้วโลกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณของเขานะคะ ต่อมาเรามาดูสัตว์นะคะ ประจำถิ่นของอเมริกาเหนือกันบ้างนะ ก็ตามนี้เลยค่ะ ตามหมายเลขที่ให้ไว้นะ ก็จะมีสัตว์ประจำชาติของอเมริกานะ ก็คืออินทรีหัวขาวนะคะ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะ ในวงเพียงพอที่มีขนาดใหญ่ที่สุด อันนี้คือตัววูล์ฟเวอรีนนะคะ นักเรียนลองไป search ดูได้ แล้วก็มีสัตว์ที่อาศัยอยู่เทือกเขาสูงทางทิศตะวันตกนะ อันนี้จะเป็นแกะภูเขาค่ะนะ แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกาเหนือ เขาก็ยกให้ควายไบซันนะคะ แล้วก็สัตว์เลื้อยคลานนะคะ ที่พบเฉพาะตะวันออกเฉียงเหนือตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ โทษที ของอเมริกานะคะ ก็คือเจ้า alligator อเมริกันนั่นเองนะ นักเรียนก็ไปทบทวนนะคะ เขตอากาศแล้วก็สัตว์นะคะ ที่ประจำถิ่นนะสำหรับใน week นี้เราจะเรียนพวก เขตอากาศแล้วก็พืชพรรณนะคะ ให้กลับไปอ่านทบทวนหน่อยนะคะ แต่ละเขตอากาศเป็นอย่างไร หลักๆ ครูก็จะแบ่งตามเส้นขึ้นไปตั้งแต่เขตร้อนนะคะ เขตอบอุ่นไปจนถึงเขตหนาวนะคะ ก็ถ้าดูคลิปแล้วไม่ทันนะคะ ก็ย้อนกลับไปดูใหม่ได้ต้นคลิป